ก็พอได้กินอยู่จ้ะเพราะว่าเจบ่ได้เอามาหลายจ้ะ เจเก็บมาแค่พอกินจ้ะ ปีหนึ่งกินครั้งสองครั้งก็โอเคแล้วค่ะพี่น้อง ผักตามฤดูกาลเนาะจ้ะ เดี๋ยวเจ้ล้างขนมันออกจ้ะพี่น้องจ้ะ ล้างออกทำความสะอาด แล้วเจ้ยกะสิแกงส้มจ้าพี่น้อง ผักกรูดของเราจ้าเจจะแกงส้มจ้าพี่น้อง ล้างทำความสะอาดกันก่อนจ้าเนาะ ตามระเบียบ คนที่เจเก็บมาที่หักมาก่อนหน้านี้ก็คือ มันขามขึ้นนะจ๊ะก็จะเป็นดำๆที่เจบ่ได้ใส่ตู้เย็นไว้ เจก็สิหักออกจ้ะ หักขวดดำๆขวดเก่ามันออก ตำพริกแกงนี่กะพริกแกงแกงส้มกับสูตรไผสูตรมันเนาะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับเจยกะ จะแกงใส่ปลากระป๋องจ้าพี่น้อง ปลากระป๋องฝรั่งจ้า สองกระป๋องเลยจ้ะพี่น้องเพื่อความนัว เป็นน้ำล้างครกที่แซ่บที่สุดค่ะพี่น้อง อันเฮากับผัดพริกแกงนะคะพี่น้องกระสูตรสูตรใครสูตรมันเนาะจ้ะ สูตรเฮ็ดแนวกินสูตรผัดกับข้าวผัดพริกแกงนะจ๊ะ เฮากับผัดให้ มันหอมหมดละค่ะพี่น้อง แต่ถ้าจั่งสิเอา ผักลงเนาะจ้ะ พอผักแป๊บเดียวก็สุกจ้ะพี่น้องแต่เฮาก็คั่ว อ่า ผัดเครื่องแกงให้มันหอมๆจ้ะพี่น้อง ค่ะเดือดหรือยัง เดือดแล้วจ้าพี่น้องจ้า เจ้ยสิปรุงด้วย น้ำมะขามเปียกจ้า แกงส้ม เอาส้มๆไปเลยจ้าพี่น้อง แล้วก็ ตอนตำตำพริกแกงเจ้ยอ่าตำใส่กะปิแบบน้ำแล้วเนาะจ้ะตอนโขลกพริกแกง แล้วตอนนี้เจ้ยก็สิใส่ปลาแดกจ้ะพี่น้อง <laughs> เป็นแกงส้ม ใส่ปลาแดกจ้ะพี่น้องจ้ะเจ้ยว่ามันแซ่บจ้ะ ผักยังบ่เละดีปานใดจ้ะ เจ้ยจะต้มนานๆจ้ะพี่น้อง รอให้ผักสุก แต่ว่าแกงส้มนี่ แกงใดๆก็ช่างนะคะ พวกเป็นแกงผัก แฮ่งอุ่นแฮ่งแซ่บจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า พี่น้องจ้า เป็นแกงส้มผักกูดฝรั่งนะจ๊ะ ใส่ปลากระป๋อง ใส่ปลาแดกค่ะ สูตรตัวเองค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองจ้ะ เป็นมื้อเที่ยงของเจ้ยจ้ะพี่น้อง วันนี้เจ้ยเข้ากะบ่ายค่ะ เจ้ยก็มีเวลานั่งกินข้าวแป๊บนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็จะไปเข้างานรอบบ่ายค่ะ เลิกอีกทีนึงก็สามทุ่มค่ะพี่น้อง บ่ายสองถึงสามทุ่มเลยจ้า เราก็ต้องกินอาหารให้เรียบร้อยนะคะ อาหารเที่ยงเป็นมื้อที่มีประโยชน์คือกันจ้ะ จะได้มีพลัง ยืนยาวฮอดสามทุ่มจ้ะพี่น้อง แซ่บนัวแซ่บนัวจ้า สำหรับวันนี้เจ้ยขอขอบคุณทุกการติดตามค่ะพี่น้อง เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจ้ยขอตัวกินข้าวก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย อันนี้เป็นส่วนที่เหลือจ้ะพี่น้อง ส่วนก้านยาวๆ เจ้ยจะแบ่งไว้จ้ะ อันนี้เจ้ยจะต้มค่ะพี่น้อง ต้มแล้วก็น็อกน้ำเย็นไว้นะคะ แล้วก็เอาเก็บไว้ในช่องฟรีซค่ะพี่น้อง เอาไว้ถ้ากินยามมันบ่มีจ้ะพี่น้องจ้า ไว้ถ้ากินยามมันอึดมันอยากนะจ้ะ ก็พอได้กินอยู่จ้ะ เพราะว่าเจ้ยบ่ได้เอามาหลายจ้ะ เจ้ยเก็บมาแค่พอกินจ้ะ ปีหนึ่งกินครั้งสองครั้งก็โอเคแล้วค่ะพี่น้อง ผักตามฤดูกาลเนาะจ้ะ